มาเจอกันอีกแล้วนะฮะแหมห่างหายไปนาน วันนี้ก็มีของเล่นใหม่มา เรียกว่ามาทดสอบให้ดูดีกว่าครับ เพราะว่า ไม่มั่นใจว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะฮะก็อย่างที่บอกนะว่ารถแคมป์ รถตู้ทำไว้แคมป์เนี่ย ในความคิดผมเนี่ยผมคงไม่ติดแอร์ ไม่ติดแอร์เคลื่อนที่แอร์ในบ้านแอร์ในรถอะไรเนี่ย คงไม่มีฮะเพราะขี้เกียจแบกแบตเตอรี่มโหฬารบานตะไทย ก็ใจผมก็คืออยากให้ ตัวผมนะผมจะใช้ระบบให้มันมีระบบ flow อากาศ เหมือนพัดลมระบายอากาศอะไรประมาณนี้ให้อากาศมันถ่ายเทได้ผมว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการไปเที่ยวในแคมป์ เพราะว่าเราคงไม่ไปจอดตากแดดตากอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า กลางคืนอากาศมันก็น่าจะเย็นพอสมควรนะฮะสำหรับที่ที่เราจะไปแบบพวกในป่าในอะไรอย่างเงี้ยในแคมป์นะฮะ ผมก็เลยว่าเอ้ยผมไม่เอาแอร์ดีกว่า ผมก็พยายามจะคิดหาระบบ flow อากาศ แต่ว่าเกิดจะไปเอาพัดลมดูดอากาศของพวก camper อะไรพวกเนี้ย ผมว่าราคามันก็ สูงนะแต่ละตัว พัดลมดูดอากาศก็เลยจะ DIY แต่ว่าก่อนที่จะ DIY เนี่ย มาเพอไปเจอโฆษณามันแปะขึ้นมา โฆษณามันแปะขึ้นมาแล้วเฮ้ยดูมันน่าสนใจดีเว้ยมันใช้ได้จริงป่าวะอะไรเงี้ย ก็เลยไปลองสั่งมาแล้วนะฮะไอ้พัดลม มันเป็นพัดลมดูดอากาศเล็กๆแปะตรงช่องกระจกหน้านะฮะมันมีโซลาร์เซลล์ด้วยมีโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วมีถ่านในตัวนะ ไม่รู้เคยเห็นกันหรือยังผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นเคยใช้ละมั้ง นี่เดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ กล่องไม่ใหญ่นะกล่องไม่ใหญ่แค่นี้เอง ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลยังไงด้วยเพราะว่าตัวมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตนะแต่ว่ามันดีตรงที่มันมีโซลาร์เซลล์ที่ผมชอบนะมันมีแผงโซลาร์เซลล์ของมันเองในตัว แล้วมันก็มีแบตเองในตัว เดี๋ยวดูข้างในเลยมีอะไรมั่ง แกะกล่องมานะครับนี่พัดลมเป็นอย่างนี้อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ มีพัดลมอยู่3ตัว นี่อ้าว มือไปโดนไฟติดละ นี่ฮะหน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วในกล่องเขายังมีนี่ มีคิ้วยางสำหรับเราจะใส่ตรงขอบกระจกนะครับ คิ้วยางเล็กคิ้วยางอันนี้ตัวเล็กแล้วก็มีตัวยาวนะฮะ คู่มือ มีคู่มือด้วย อันเนี้ยผมสั่งจากไอ้ Shopee ฮะ Shopee อ่ะ300 กว่าบาทนะครับมันมีหลายราคานะลองดู มีหลายราคามีหลายคนเขาก็ลงรีวิวไว้ว่ามัน ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะอันนี้ผมก็เอามาลองเองเลยแล้วกันว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงป่าวะอะไรเงี้ย เพราะว่า ถ้ามันช่วยดูดอากาศ ร้อน จากรถออกไปได้ในระดับหนึ่งอ่ะมันน่าจะพอ ไม่ได้แหละลดอุณหภูมิในรถนะ เดี๋ยวไปลองติดให้ดูเลยดีกว่าว่ามันจะใช้ได้จริงไหมครับไปดูเลย นี่มาแล้วเดี๋ยวมาลองติดให้ดูกับหน้าต่างเลยนะฮะ รถสึกสูงกว่าชาวบ้านเขาเลยต้องเอื้อมหน่อย นะ กระจกลงหน่อยนึงก่อน แล้วมันจะมียางชิ้นเล็ก ว่านะ น่าจะประมาณนี้ ส่วนยางตัวยาวนี่นะฮะก็ใส่ข้างหน้าแต่ว่าอันนี้มันเขาทำเผื่อมาให้มันยาว เขาเผื่อมาให้เพื่อตัดให้มันเข้าโค้งกระจกอะไรเงี้ยแต่ผมจะไม่ตัดนะแต่ผมลองใส่ให้ดูเฉย เดี๋ยวผมค้าไว้แค่นี้แล้วกันผมจะไม่ตัดนะถ้าเผื่อค่อยไปตัด เผื่อจะใส่คันอื่น ถ้าเผื่อกับรถตู้มันไม่ได้ผลนะ นี่ ใส่เข้าไปแล้วก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็กดเปิดพัดลม นี่ หน้าลมติดแล้ว ตอนนี้ก็เปิดพัดลมที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวไปลองดูว่ามีลมจริงไหม หน้าเดี๋ยวไปดูเลยมีลมออกจริงไหม อันนี้คือช่อง ให้มี มันเป็นช่องระบายลมจากข้างในที่ออกมานะ นี่ ตรงนี้ดูมีลมจริงไหม มันมีลมอยู่นะ แต่ว่าเนี่ย เห็นไหม มีลมออกจริงนะตรงเนี้ย อ๋อ โอเค มีลมออกมีลมออก แรงพอสมควรนะ อันนี้ก็พัดลมนะฮะทำงานอยู่ในรถนะ มีเสียงหน่อยๆนี่อันนี้ทำงานอยู่นะพัดลมติดอยู่ นะครับมันก็กำลังดูดอากาศของมันนี่แหละฮะ แต่ว่าตัวมันเล็กตัวมันไม่ใหญ่ ตอนสั่งที่แรกคิดว่าน่าจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแต่ว่ามันก็เล็กกว่าที่คิดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปปิดประตู ปิดฝาหลังดูนะฮะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งว่ามันจะ ยังไงอะ มันจะช่วย ลดอุณหภูมิหรือยังไงอะไรได้บ้างนะฮะเดี๋ยวไปลองดู นี่ตอนนี้ผมก็ปิด หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็แง้มหน้าต่างบานนี้ไว้ เพื่อให้ลมเข้านะตามทฤษฎีคือถ้ามันมีลมออกมันต้องมีลมเข้านะตามทฤษฎี วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนด้วยนะฮะ ก็ปล่อยพัดลมทำงานไป แง้มไว้หน่อยนึงนะก็แง้มหน้าต่างไว้หน่อยนึงแล้วเดี๋ยวก็ ผมจะไปนั่งข้างนอกนะผมคงไม่นั่งข้างในนะฮะก็ผมว่า อากาศตัวนี้มันค่อนข้างร้อนพัดลมตัวแค่นี้มันจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะเราจะปิดรถไว้แล้วก็แง้มช่องนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่ง แล้วเราไปเปิดข้างหน้าดูว่ามันจะ คือปกติเนี่ยถ้ารถจอดกลางแดดนะ เปิด ทีแรกเนี่ยมันจะร้อนวูบเลยนะ ก็เดี๋ยวเราติดพัดลมตรงนั้นทิ้งไว้หน่อยนึง พักใหญ่ๆสักชั่วโมงแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันเป็นยังไง โอ้โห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  เดี๋ยวไปโม้ในรถแล้วกันนะฮะไปโม้ในรถดีกว่า ก็นะฮะหลังจากที่ลองปิดรถ แล้วก็ทดสอบไปประมาณชั่วโมงนะครับ ก็เป็นอย่างที่คิดนะครับเป็นอย่างที่คาดหวังไว้ว่านั่นแหละว่า ตัวมันเล็กมันไม่พอหรอกกับรถตู้คันใหญ่ๆนะฮะ มันมีลมออกนะครับมีลมออกแรงเลยแหละแต่ว่ามันตัวนิดเดียวอะ ตัวมันไม่ใหญ่ไม่ได้โตนะครับเพราะนั้นอย่าไปคาดหวังว่ามันจะระบายช่วยเราได้นะแต่มันก็ ในกรณีที่เราไปจอดตากแดดไม่มีคนในรถนะคือเราแง้มกระจกไว้หน่อยนึงแล้วไอ้ตัวนี้ช่วยดูดเนี่ย มันโอเคนะมันลมที่ออกมาเนี่ยมันร้อนเลยแหละลมที่ออกมาเนี่ยมันร้อนเลย เพราะนั้นมันก็คือการช่วยระบายอากาศได้หน่อยนึงระบายกลิ่นอับอะไรเงี้ยได้เล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ว่ารถตู้มันคันใหญ่ จะช่วยให้มีอากาศแบบ flow เย็นๆมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเราก็น่า300กว่าบาทไม่ได้ซีเรียสอะไรก็รู้อยู่แล้วมันจะ ไม่ได้เย็นอะไรอย่างที่คาดหวังนะฮะเพราะจริงๆตั้งใจจะทำพัดลม DIY อยู่แล้วนะครับว่ามันให้มันตัวโต ให้มันดูดอากาศแบบเฮ้ยฟู่เลยอะไรเงี้ยให้มัน flow อากาศดีๆอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ เอามาให้ดูกันขำๆเผื่อใครจะไปซื้อแล้วก็อะไรเงี้ยแล้วก็ นั่นนะฮะใช้แค่ระบายอากาศร้อนไม่ได้นั่งในรถนะคือแค่ระบายอากาศร้อนระบายกลิ่นอับในรถอะไรเงี้ยเผื่อใครแม่งตดในรถอะไรเงี้ยอาจจะช่วยได้นะ ดูดอากาศออกไปอะไรเงี้ยอยู่กินบุหรี่ สูบบุหรี่ในรถเงี้ยแล้วไม่เปิดกระจกเงี้ยมันก็ดูดอากาศออกไปได้ ในระดับหนึ่งนะฮะอาจจะไม่ได้เร็วแต่ก็ช่วยได้นะครับ หรือรถเล็กๆเนี่ยทุกรถเก๋งคันน้อยๆเนี่ยน่าจะโอเคช่วยได้ นะฮะพื้นที่มันไม่ได้ใหญ่ แต่รถตู้เนี่ยคันก็เริ่มเทิมเลยมันไม่ได้ผลนะครับไม่ได้ผล มีลมออกจริงมีอะไรจริงแต่ว่าอุณหภูมิก็ไม่ได้ลดนะฮะแต่ความรู้สึกนะฮะ เปิดประตูเข้าไปก็ยังร้อนอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวค่อยมา DIY พัดลมดูดอากาศนะฮะพัดลม camper แพงแพงไม่มีปัญญาซื้อ <laughs> เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เพราะว่า นั่นแหละฮะ ตามสถานการณ์ตามเวลา ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ